แล้วเดี๋ยวค่อยย้ายเข้า
มาบังเกอร์ไปทางไหนวะพี่
เซิร์ฟศพไอ้นั่นยังอ่ะ
ยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงหน่อยยัง
ไม่มีปืนพี่ไม่มีปืน
ไอ้โต๊ะมากับกูด้วยนะ
ศพมันอยู่ไหนวะ พุ่มไหน
มันตายอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่เจอแล้วเจอแล้ว
ตายยังอ่ะ
กำลังเจอศพอยู่เลย
โทษพี่โทษไอ้ตัวตรงสะพานไปไหนวะ
ตายแล้วมั้ง กำลังเจอศพ
ทำเตียงพี่ ตาย สวย เฮ้ยพี่ตอมโดน
แล้ว
ซ้ายมือพี่ซ้ายมือ ในป่าในป่า
โดนยิงตาย
เออเห็
ที่ตัวมีปืนสามบอก
นกระสุน เออ แล้วมีเตียงมันอะ
เจอแล้วเหรอพี่
เตียงมีตรงสะพาน
โอ้ยเหี้ยมีกระสุนบาเลตกับขวานซิ่ง
เฮ้ยมาเอาตัวนี้ก่อนพี่
ผมตบด้วย
กิลลี่นี่เราปะเนี่ย
มันยิงจากเขาตรงข้ามใช่ปะเมื่อกี้เห็นอยู่ไกลๆอ่ะ
ข้างข้างเลยข้างๆพี่อ่ะทางที่เราเดินมา
ยอดขอ advance หน่อยชิ้นหนึ่งพี่
บาเลตอยู่ไหนอะตอนเนี้ย
ขึ้นมา
ให้แล้วเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมอยู่บนสะพานนะตอนนี้
โอเค
ผ่านละ
ผมจะไปไข
มีตัวทำเตียงอยู่บนสะพานนะระวังนะ
มันลงกี่รอบอ่ะ
ใช่ใช่มาเชตเต้ โอ้ยไอ้เหี้ย
ใจเย็น
มันเห็นกู มันอ้อมมันอ้อม
เอ็งจะขายฟินิกเกียร์เหรอ
เปล่าพี่ ไขห้องเล่น
มันอยู่ด้านหลังนะมันอยู่ด้านหลังเรานะฮัลโหล
แวะมาปั๊ม skill ไขเฉยๆพี่
แป๊บนึงนะ
ด้านหลังเนี่ยฝั่งปั๊มเนี่ยพี่มันอ้อมมันจะอ้อมซ้ายไปฝั่งถนน เล่นเอเค
ตัวตาย
ตายเปล่าวะ
ไม่รู้ว่าใช่ตัวนั้นไหมนะระวังนะระวังมีอีกนะ
เดี๋ยวเข้าบ้าน
ผมเห็นแล้วอีกตัวหนึ่งอะบนสะพานอะ
AK
มาทำเตียงใกล้ๆกันดิพี่เวลาตายเพื่อนจะได้แบบโป๊บง่ายๆเนี่ยทำตรง
ไม่ใช่
ลงไปแล้วลงเขาไปแล้ว
ไหนก็ได้ผมจะได้ไปทำตามเตียงอ่ะ
เหี้ย
พี่ตอมเก็บปืนนะผมหาศพพี่ไม่เจอวะ
โอ้ยแล้วก็
พอเจอศพพี่ละ
เออมันมีปืน
โดด มันโดดลงไปแล้วนะเมื่อกี้
สามกระบอก
โอ้ มี mark ด้วย
ไอ้เหี้ยซอมบี้
อยู่ที่พื้นนะพี่
เฮ้ยโอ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 ้ย
โดนได้ไงวะน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายเหรอวะซอมบี้
แหลมเองไม่เป็นไร
มีเตียงเกิดเปล่าพี่บิ๊ก รีบเกิดรีบเกิด
ตายไอเจ๊ยิงตายไปเนี่ย
โอ้โหเหี้ยสามตัว
เชี่ยละ ขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยมีปะ
ชิบหายแล้ว
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว ทำ
ยิง
ตายที่
เออ
ตัวอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมาจุดส้มเลยไอ้สัตว์โอ้ซอมบี้อีก เดี๋ยวย้ายตะบิ๊กฝากเอาปืนไปเอาปืนไป
ลองไปช่วยลองไปช่วย
ยิงตายยิงตายเจ็บ
เอาขอ AK พี่ขอ AK
ทิมเลยทิมผมเลย
เอาทิ้ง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 เดี๋ยวผมยิงให้แล้วพี่เกิดใหม่พี่มีเตียงยัง
แล้ว
ไม่พี่ตอมอ่ะ
ยิงตายผมเจ็บ
เออเอาปืนมาทิ้งมาทิ้งมา
เหี้ย
แล้วมีเตียง
เนี่ยพุ่มหน้า
เตียงอยู่แถวเนี้ย
เอง
แล้วความโชคดี
ขวาพุ่มหน้าพุ่มนั้นแหละ
คือตะบิ๊กทิ้งปืนให้เหี้ย ไม่งั้นจะเรียบร้อย
เฮ้ยมันเติมด้านหลังวะ เติมฝั่งปั๊มน่ะ ไม่ให้เพื่อนเกิดก่อนอ่ะเพื่อนมีปืนยัง
นี่เดี๋ยวผมจะไป
ผมค้ำให้อยู่ผมค้ำให้อยู่
search Barrett เดี๋ยวผม search Barrett ก่อน ดูไว้ให้หน่อยนะ
เอาปืนไปกองกองไว้สักที่หน่อยพี่ผมเวลาตายจะได้ไปหยิบถูก
เฮ้ยมันเอา
นะ
Barrett ไปไว้ไหนวะ อ๋อนี่เจอละ
ลงทำไมวะ
เอาเหี้ยดึงไม่ขึ้นวะ ไป
ไปไหนจะไปไหน พุ่มไหนพุ่มนั้นล่ะย้ายมาตรงนี้ใช่แล้วใช่ปะ
พี่โอน รถยางแตกไอ้เหี้ย
ผมจะได้ทำเตียง ไม่ใช่อะไรหรอก
ทำมาเลย
เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรขึ้นฟ้าวะ
ที่กูหาพุ่มนอนก่อนไอ้สัตว์นอนไม่ได้เลยตอนนี้
อ้าวไอ้
ไม่ดูก่อนเมื่อกี้เห็นตัวสะพาน
อ๋อผม ใส่เตียงไม่ได้เตียงบั๊ก
ไอ้ดามอน ลงมาแล้วสะพานกระโดดข้ามแล้วลง
ครับ
ชิบหาย
เออ
ที่ลงมา
แล้วเตียงบั๊ก
สะพานนะ
ฝั่งไปแล้วเห็นว่าตัวหนึ่งถอดเสื้อวิ่งเข้าพุ่ม
อ๋อ he is nearby อ๋อประตูล็อกโอเค
เตียงบั๊กว่ะพี่แป๊บนึงนะ
ขาดอะไรปะ
นี่ไงอยู่หน้าพี่เนี่ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วระหว่างเรา
เฮ้ย
ตายตายตาย
เอารถเลย โอเคไปเลยพี่
เดี๋ยวผมวิ่งเก็บปืนให้ดีกว่าผมไม่ยิงแล้ว
ไม่ช่วยกันยิงพี่เวลามันเนี่ย
ไอ้เหี้ยฟันโอ้ยเหี้ยฟันกูอยู่
เฮ้ยผมใส่เตียงไม่ได้
โอ้พ่อไหนวะ
<laughs>
เอาลงไปก่อนนะลงไปก่อนเดี๋ยวผมไปช่วยช้างก่อน
เพราะว่าไปแค่บาง A3
เอาดิ
ลงรถทางไทยสร้าง
พี่บิ๊กใส่เตียงยัง ไม้ไม่ไม้มันหายเว้ยมันเป็นที่อะไรวะ
เฮ้ย ศพมันอยู่ไหนวะ
เจ็บตายแน่นอน
มาเดี๋ยวเก็บปืนนี่
ตัวแม่ งอย่างบึกเลยแม่งต้องเสียฟันแบบเป็นจังหวะ
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าหลังจุดเตียงเข้า สองตัวสองตัวสองตัว
มีปืนกี่กระบอกอะ ไม่มีไม่มีไม่มี
สองตัวนะสองตัวนะฝั่งเนี้ย มันรู้มันรู้มันรู้ว่าผมจะอ้อมมันพี่วิกระวังนะ
โอ้โห กระสุนศูนย์นัด เอ้ย ปินใช่ไหม
ในพุ่มในพุ่มพี่บิ๊กในร่องเนี่ยระวังนะร่องเขาเนี่ย เอ้ยเนี่ยพุ่มสี่ห้าอันเนี่ยสักพุ่มอะระวังนะ แล้วก็ไปฝั่งถนนอะฝั่งเมืองอีกตัวหนึ่ง
เออพี่อยู่ดิโดน
มีปืนป่ะไอ้ตัวที่ยิงพี่อะ
ตายละ รู้แล้ว
ไอ้เชี่ยมูนไอ้เชี่ยมูน ได้ปืนผมได้ปืนมัน
ไงว่าไง
ถ้ามีปืนจะได้วิ่งไปเก็บ
โอเค
เฮ้
มีคน
ย
มีคน
ที่
ที่
เราโดนอ้อมว่ะเราต้องถอยไปอีกว่ะพี่
ไม่ตามเหรอ
เอาปะเอาขึ้น
น้ำมันยิงมันตัวนี้เหรอวะ
มามามาเรามารี มันมีสองกระเป๋ามันมีสองกระเป๋ามาช่วยผมอันนึงคนนึง
ได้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 ไปไป
น้ำมันยิงมันตัวนี้ปะ
ถอยถอยถอยขึ้นเขาอันนี้ได้ปะเขาข้างหน้าเนี่ย
ตีไอ้บิน
ใช่ยิงมันตัวไหน
ได้ได้ได้ไปไปได้หมดอ่ะเอ้ยข้างหน้าข้างหน้า
ไป เอ้ยเอ้ย
หลังเข้าหลังเข้า
จะได้ไปช่วย
ได้อยู่
ได้อยู่กูไม่ครบรถละกูครบรถต่อ
เฮ้ยปืนอยู่กับผมเพียบเลยนะ
โอ้ย
ครบทีครบ
กับผม เต็มเป่าว่ะตอน
มันเติมมาจากไอ้ประตูฝั่งโน้นอ่ะ
เองมาเฝ้าหน้าประตูก็ได้
เฮ้ยมามาอีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัวด้านหลังตรงถนนถนน
ถ้ามันโดดร่มมาพี่ โอ้ยมาเจอ
สวย เซตไหนเซตไหน
เขานี้พี่เขานี้เขานี้เขานี้ขึ้น
ไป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 
ติดที่จะเคลียร์รถนะ
มาขึ้นมา ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาทำเตียงกันก่อน
เอาตรงนี้เลยนะ
ตรงนี้เลยพี่ตรงนี้เลยทำเลย
วางบูปินก่อน
เราย้ายแล้วพี่
เราย้ายแล้ว
มันดันมาเรื่อยๆแล้ว ฝากดูด้านหลังด้วยนะเขาด้านหลังอะระวังนะ
โอ้ยตะบิ๊ก เติมเตียงอยู่
ถอดแม็กทิ้งเลยก็ได้นะพี่เวลาหยิบจะได้รู้ว่าปืนไม่มีกระสุนอะ
เหี้ยนั่งอยู่ใน
มีหลายแม็ก
ข้างหน้ามาข้างหน้ามาแล้วพี่ จุดเดิมพี่จุดที่เราแคมป์อะมาแล้ว เหมือนจะมีปืน มีใครเหยียบไม้ป่ะมีใครเหยียบไม้ป่ะเมื่อกี้
ลามอนเหยียบ เห็นละเห็นละเห็นละนั่นนั่นน่ะวิ่งอยู่ ชาร์จเลยนะ
ไหนวะมันวิ่งไปไหนแล้วพี่
ฝั่งนู้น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 
เอ้าเอ้า
อืม
เออแม่ง เอาปืนเอามันเถอะ
แล้วโอเค
โอเค